กิดในวันพุธ ดวงของคนวันพุธในรอบสัปดาห์นี้นะครับไพ่แปดเหรียญแปดเหรียญจะบ่งบอกถึงว่าคนวันพุธคุณเริ่มมีกำไร เริ่มได้เงินจากงานที่คุณทำนะครับแต่ว่ามันยังไม่เป็นกอบเป็นกำเท่าไหร่นะฮะต้องดูใบที่สองนะครับว่าจังหวะของการเงินคุณเป็นยังไงอ๋อออกมาแล้วครับบอกได้เลยว่า กลางกลางสัปดาห์นี้คนวันพุธมีดวงเดินทางครับคนวันพุธที่ผ่อนรถนะครับที่ผ่อนรถหรือคิดจะเดินทางไกลเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเหล่านี้เกิดขึ้นมานะฮะท่านที่เกิดวันพุธที่เป็นหนี้ก็จะมีคนมาทวงหนี้ระวังผิดใจกับคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองถ้าหากว่าคุณต้องเลื่อนไม่ว่าคุณจะเป็นลูกหนี้คุณก็มีโอกาสผิดใจกับเจ้าหนี้แต่ถ้าหากคุณเป็นเจ้าหนี้จะไปยืมใครเออจะไปทวงใครเนี่ยระวังทวงแล้วมันโกรธประมาณนั้นนะฮะ อีกในหนึ่งเขาบอกว่าในกรณีที่คนวันพุธนะฮะ จะผ่อนรถเนี่ยหนักใจนิดหนึ่งจะซื้อรถใหม่อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ามีโอกาสได้ของชิ้นใหญ่ของชิ้นใหม่แน่นอนนะฮะดังนั้นถือว่าเป็นโชคจังหวะหนึ่งของคนวันวันพุธนะครับ เลขเด่นๆมีเลขแปดนะฮะเลขแปดเลขหนึ่ง แล้วก็เลขหนึ่ง เลขสองอ่าแปดสองหนึ่งแปดหนึ่งสองประมาณนี้เลขที่ถูกโฉลกมงคลสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์หนึ่งที่ถึงแม้ว่าจะได้เงินเข้ามา แต่ก็ยังหยุดไม่ได้เพราะมันยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนวันพุธครับต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันพฤหัส